สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกอล์ฟมหาชนครับ และวันนี้นะครับก๊อฟอยู่กับรถยนต์นะครับ New Nissan Almera สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีจำหน่ายเพียง สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับนิสสันทำการเปิดตัวมาใหม่นะครับ เป็นรุ่น วี แอล Sportech X นะครับ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Sportech ที่ทำการอัปเกรดของแต่งนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็พาไปชมกันครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยทำการตกแต่งด้วยนะครับ หน้ากระจังแบบ V-Motion นะครับ จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะครับ หรือจะเป็นสีรมดำนะครับ ในรุ่น Sportech X เนี่ยเขาแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้ให้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ รับกับแถบสีดำตรงนี้มากๆเลยนะครับครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าก็จะมีเป็นฝาครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ สวยๆเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเป็นดำเงาสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับ ในรุ่นนี้นะครับ Sportech X เนี่ยเขาใส่เป็นไฟ Daytime Running Light มาให้เลยแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเปิดไฟหรี่ก็ติดเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางวันมากๆเลยครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยรุ่น Sportech X เนี่ยเขาจะมีเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ แบบนี้มาให้เลยนะครับ เป็นลายเฉพาะของ Sportech X เท่านั้นนะครับ ซื้อรุ่นอื่นไม่ได้แม็กลายนี้นะครับ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย เป็นแม็กหน้าปัดเงาทูโทนนะครับ เป็นสีเทาด้านในเป็นสีเทานะครับ ปัดหน้าเงาให้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างครับ ส่วนของหลังคานะครับ ตั้งแต่เสา A ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงหลังคานะครับ เสา B C ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นิสสันจัดเป็นสีดำเงามาให้สวยๆแบบนี้เลยครับ และพิเศษนะครับในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Sportech X นะครับ ติดบริเวณเสา B ให้แบบนี้ด้วยครับ เป็นรุ่นเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีตัวรถมาให้แบบนี้นะครับ สีขาวแล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดรถอัจฉริยะของนิสสันมาให้ด้วยครับ แล้วก็ชายด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีแถบนะครับ เป็นแถบคิ้วแบบนี้นะครับ สีเทามาให้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรคำว่า Sportech X มาให้ด้วยครับผม เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังตัวรถนะครับ อันนี้เสริมหล่อมาด้วยสปอยเลอร์ฝาท้ายมาเลยนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายเขาก็เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แบบนี้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะเสริมด้วยตัวอักษร Sportech X บริเวณฝาท้ายด้านขวาตรงนี้นะครับ ลูกค้า รุ่นนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของรุ่น วี แอล ตัวท็อปของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะใส่สเกิร์ตมาให้นะครับ เป็นสเกิร์ตของ Sportech ครับผม แบบนี้มาให้เลยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวก็พาไปชมด้านในตัวรถกันต่อนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่แผงประตูกันเลยนะครับ แผงประตูก็จะเป็น สีดำนะครับ แล้วก็หุ้มหนังสี ดำมาเช่นกันนะครับ บริเวณตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีคิ้วมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็จะติดคิ้วเพิ่มเติมมาให้ในรุ่น Sportech X นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ใต้คิ้วเนี่ยก็จะมีเป็นไฟ Ambient Light มาด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตรง สวิตช์กระจกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขอบสีเงินมาให้แบบนี้เลยครับผม แล้วก็อ่าด้านในนะครับ ตัวรถตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ บันไดด้านข้างเนี่ยเขาจะมีคิ้วสแตนเลสนะครับ เป็น scuff plate นะครับ ติดคำว่า Sportech X มาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เพิ่มเติมด้วยไฟ Ambient Light นะครับ บริเวณที่พักเท้าแล้วก็แผงประตูทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย แป้นเหยียบนะครับ เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้นะครับ เฉพาะรุ่น Sportech X เท่านั้นนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแบบโคเอมูเร่นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็จะสะท้อนความร้อนนะครับ ลูกค้าไม่อมความร้อนนะ แล้วก็เป็นหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงมาให้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวอักษรนะครับ ปั๊มตัวอักษร Sportech X มาให้แบบนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับ แบบหุ้มหนังสีดำมาให้นะครับ เนื้อสัมผัสดีเลยนะครับ ลูกค้า ในในส่วนของเกียร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเกียร์หุ้มหนังนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย สีเทาแบบนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คอนโซลเกียร์ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Sportech X มาให้เช่นกันนะครับ อ่า หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ปกติเนาะของ Nissan Almera เลยครับผมมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบนะครับของ Nissan Almera แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอก็พาไปชมโปรโมชั่นท้ายคลิปกันนะครับ และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถทั้งภายนอกและภายในนะครับ ในรุ่น Nissan Almera นะครับ Sportech X ไปแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถโทรหาก๊อฟนะครับ ได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เเก้า ห้าสองเก้าสอง ครับโทรมาสอบถามนะครับ รถรุ่นนี้มีเพียง สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการเป็นเจ้าของนะครับ รีบโทรหากอล์ฟเลยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always